คุณผู้ชมคะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะคะ อย่างที่เห็นไปค่ะ ว่าเราสามารถป้องกันได้และต้องป้องกันอย่างไรวันนี้คุยกันค่ะ
คุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับศาสตราจารย์นายแพทย์นิมิตเตชะไกรชนะครับประธานมูลนิธิโรคกระดูกพรุนแห่งประเทศไทยสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องถามนี้ค่ะคุณหมอโรคกระดูกพรุนนี่มันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรคะ
คือจริงๆร่างกายเราเนี่ยจะมีกระบวนการสลายกระดูกเก่าแล้วก็สร้างกระดูกใหม่เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
ในช่วงที่เราอายุน้อยๆเนี่ยการสร้างมันจะมากกว่าการสลาย
ค่ะ อืมค่ะ
ฉะนั้นมวลกระดูกก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนประมาณสัก 30-35 จากนั้นก็จะเริ่มลดลง เพราะว่าการสร้างมันจะเริ่มน้อยลงแล้ว
ครับ อือหือ
ค่ะ
แต่ผู้หญิงจะเสียเปรียบเพราะว่าพอเข้าวัยทองร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนป๊บในการสลายกระดูกมันจะเร็ว
โอ้มันก็จะไปเร็วเลยใช่ไหม
กว่าการสร้างมาก ฉะนั้นถ้าเกิดคนซึ่งสะสมมาน้อยในช่วงวัยหนุ่มสาว
ค่ะ
แล้วพอเข้าวัยทองสูญเสียไปเร็วเนี่ยก็จะถึงจุดที่เป็นที่เรียกว่าโรคกระดูกพรุน
คือต้นทุนมี
อืม
ครับ
อยู่ต่ำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็จะยิ่งแล้วใหญ่เลย
ใช่ครับ
ครับผมและนอกจากนั้นมันก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าการที่มวลกระดูกจะเพิ่มขึ้นได้ดีหรือเปล่าหรือการที่จะสูญเสียมวลกระดูกเร็วหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นกับพฤติกรรมสุขภาพ
อะไรบ้างเอ่ย
เช่นคนซึ่งทานอาหารที่มีแคลเซียมเพียงพอ ตัวเล็กตัวน้อยกุ้งแห้งดื่มนม
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับหรือคนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็จะหรือใช้แรงกายก็จะช่วยให้มีการสร้างมวลกระดูกได้ดีหรือ
ทำไมการออกกำลังกายถึงทำให้มวลกระดูกสร้างได้เยอะขึ้นคะคุณหมอ
ครับ เพราะว่าเวลาที่เรามีการออกกำลังกายมีการกดรับน้ำหนักเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เซลล์สร้างกระดูกเนี่ยมันสร้างมวลกระดูกได้มากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ถ้าคนซึ่งนอนอยู่บนเตียงใช้แต่รีโมทใช้
อืมค่ะ
iPad iPhone
ค่ะ
มันก็จะมีการสูญเสียกระดูกไปเรื่อยฮะเพราะว่ามันไม่มีการกระตุ้นให้มี
<laughs> ไม่ค่อยขยับเขยื้อนอ๋อ
มันไม่มีการกดลงไปเพื่อกระตุ้น
การสร้างมวลกระดูก ใช่ครับ
อือหือนะครับอันนี้คือในทางเสริมเพื่อจะสร้าง
อืม
และพฤติกรรมที่จะทำให้มันยิ่งออกไปง่ายๆกินเหล้าสูบบุหรี่ไม่เกี่ยว
อ๋ออันนั้นมีผลสำคัญเลยครับเพราะเวลาเราดื่มเหล้ามากๆเนี่ยมันทำให้การดูดซึมแคลเซียมของลำไส้ลดลง แล้วพอเราดื่มสุราดื่มเหล้ามากมันจะปัสสาวะบ่อยก็จะขับแคลเซียมออกไปอีก
อ๋อ ครับ
การสูบบุหรี่ก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าวัยทองเร็วขึ้น
อือหือ
แล้วก็พอเข้าวัยทองเร็วขึ้นมันก็จะสูญเสียมวลกระดูกมากขึ้น
อ๋อ
ครับผมอันนี้มันหมายรวมถึงหลายๆคนบอกว่ามันมีหลายงานวิจัยที่เข้ามาแล้วเวลาเราอ่านหนังสือกันก็จะบอกว่าบางทีน้ำอัดลมเอยกาแฟเอยพวกนี้มันเกี่ยวด้วยไหมครับ
อืม
ครับพวกน้ำดำทั้งหลายก็ต้องระวังที่มีพวกฟอสเฟตมีอะไรมากซึ่งจะทำให้การมีการสูญเสียแคลเซียมจากลำไส้ไปมากขึ้นก็เป็นไปได้
อืม เป็นไปได้ถ้ายิ่งสมมติกินซ้ำๆเดิมๆ
ฉะนั้นในเด็กๆก็ต้องระวังก็
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ควรแนะนำให้ดื่มน้ำอัดลมมากเกินไปต้องระวัง
อืมค่ะก็คือต้องรีบสะสมต้นทุนตั้งแต่เล็กๆแต่
อือหือ ครับผม
ใช่ครับ
นี่ขอย้อนนิดนึงค่ะคุณหมอเรื่องของการออกกำลังกายที่คุณหมอบอกว่าต้องเป็นแนวกดถ้าหลายคนบอกฉันก็ออกกำลังกายแต่อย่างเช่นเป็นการปั่นจักรยานหรือว่ายน้ำแบบนี้ช่วยด้วยไหมคะเรื่องของกระดูก
คือจริงๆเนี่ยจะมีการค้นพบว่านักบินอวกาศที่อยู่ในสภาพไร้แรงดึงดูดเนี่ยเขาจะสูญเสียมวลกระดูกเร็วมากเลยแล้วให้ยารักษาก็ไม่อยู่
ครับ อ๋อ อือหือ
นะครับเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในโลกเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดลงไปฉะนั้นการที่ทำอะไรที่มีน้ำหนักเช่นเราเดินขึ้นบันไดไปช้อปปิ้งถือของ
ค่ะ
อือหือ
นะครับอันนี้มันจะเป็นการกระตุ้นให้มีการสร้างมวลกระดูกแต่ถ้าเราเช่นว่ายน้ำมันมีน้ำพยุงอยู่อย่างเงี้ยหรือเราปั่นจักรยานเนี่ยมันจะได้ในเรื่องกล้ามเนื้อในเรื่องของแอโรบิกเรื่องหัวใจแต่ว่าไอ้เรื่องของ
อือหือ
แรงกดกระดูก
กระดูกจะไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่
ครับผมนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นไปหน้าจอนะครับมีรูปกระดูกที่มันพรุนแบบผิดปกติดูแล้วน่ากลัวมากนะเหมือนไม้ที่โดนแบบพวกปลวกมันแทะ
อืม ค่ะ
แค่เอานิ้วจิ้มนิดนึงมันเปาะลงไปได้ง่ายอันนี้ก็คือมันยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับและที่สำคัญคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการกินตะกี้ที่อาจารย์หมอบอกก็คือพฤติกรรมต่างๆไม่ออกแดดเลยตรงนี้ปัจจุบันเกี่ยวเลย
ค่ะ
ครับเพราะว่าแสงแดดเนี่ยจะมีอุลตราไวโอเลตบี
ครับ
พอมันมาโดนผิวหนังเราเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ผิวหนังเนี่ยสร้างวิตามินดี
ค่ะ
ครับ
วิตามินดีจะเป็นตัวที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและนำแคลเซียมไปใช้ในการสร้างกระดูก
ค่ะ
อือหือ
นี่ถ้าเราไม่ได้วิตามินดีเลยเนี่ยก็ถึงได้แคลเซียมเข้าไปก็จะดูดซึมน้อยก็จะเกิดปัญหานะครับ
อ๋อ มันต้องควบคู่กันไป
อืม
ครับ
แล้วก็หลายๆคนเข้าใจ คืออย่างตะกี้แอบถามคุณหมอนอกรอบ ก็เราก็คิดว่าเราก็ได้แดดแหละ เพราะว่าเราอยู่ที่ออฟฟิศ
ค่ะ
มันเป็นกระจกส่องผ่านมาโอ้ยังร้อนแทบตายเลย
อ่า
อย่างนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ตรงนั้นจะได้แต่ความร้อนนะครับเพราะว่าเวลาที่ผ่านกระจกเนี่ยมันจะตัดอุลตราไวโอเลตบีออกหมดเลย
<laughs>
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นจริงๆในความเป็นจริงต้องเช้าๆไปโดนแดด 7-8 โมงแล้วก็ ถ้าคนกลัวหน้าดำก็ทาครีมกันแดดที่หน้าแต่ว่าแขนขาเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นแขนสั้น
เปิดไว้หน่อย
อ๋อซะหน่อย
ก็ให้สัก10 นาทีเนี่ยก็ใช้ได้แหละครับ
ก็คือจริงๆแล้วแม้กระทั่งกระจก
ค่ะ
อ๋อไม่ได้ครับ
รถยนต์ก็ยัง เพราะมันก็จะติดฟิล์มกรองแสงไว้อย่างนั้น
โอ้ตัดหมดเลยครับหรือบางคนออกไปเดินออกกำลังกายแล้วก็ทาครีมทั้งตัวเลยก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเวลาที่ก็กันแดดได้เนี่ยเขาจะตัดแสงอุลตราไวโอเลตบี
อ๋อ
ค่ะ
ออกหมดเลย
ครับผมนะครับ
นะครับ
อืม
แค่ต้องเลือกช่วงเวลากับแดดที่เหมาะสมอย่าไปเลือกช่วงกลางวันมากๆอันนั้นก็หลายคนบอกโอ้ยฉันกลัวเดี๋ยวก็จะผิวไหม้ผิวเกรียมกลัวมะเร็งผิวหนังจริงๆต้องเลือกจังหวะที่ถูกต้อง
ครับ
ค่ะก็คือแดดอ่อนๆแบบนี้แต่ว่าถ้าดูตัวเลขแล้วปัจจุบันเรื่องของโรคกระดูกพรุนกับคนไทยมีมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
อือฮึ
จริงๆเราเคยสำรวจในประเทศไทยนะฮะทั่วประเทศเนี่ยก็พบว่าประมาณสัก1 ใน 4 1 ใน 5 จะมีเรื่องของโรคกระดูกพรุน โดยเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโรคกระดูกพรุนจะต้องหักทุกคนนะครับขึ้นกับว่าไปมีการกระทบกระแทกหรืออุบัติเหตุหรือเปล่า
ครับ
นะครับฉะนั้นถ้าคนซึ่งไม่เป็น
อืม
โรคกระดูกพรุนก็ควรจะดูแลตัวเองให้ดีแต่ถ้าเป็นแล้วต้องป้องกันไม่ให้มีอุบัติเหตุหรือหกล้ม
พอตะกี้คุย
นะครับ
อืม
มาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับที่เป็น VTR ขึ้นมาเป็นตัวเลขที่น่าตกใจหลายคนบอกว่ามันไกลตัวฉันดูแลตัวเองดี1ใน3ของผู้หญิงนะ1ใน5ของผู้ชายน่ากลัวมากเลยทีเดียวและที่สำคัญกระดูกพรุนถ้าดูแลไม่ดีมันจะหักแล้วก็มันทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนด้วย
ค่ะ อืม อืม
ครับ
อะไรบ้างเอ่ย
คือจริงๆเนี่ยตัวโรคกระดูกพรุนเองเนี่ยไม่ได้สร้างปัญหา
ครับ
มันเลยเป็นภัยเงียบ คือเราจะไม่รู้ตัวว่าเป็น จนมันหัก
โอ
ซึ่
้
อ๋อ
งพอหักแล้วเนี่ยเช่นถ้าเป็นกระดูกสะโพกหักเนี่ย มันก็ต้องอาจจะต้องผ่าตัดรักษาหรือมีภาวะแทรกซ้อนตามมาเนี่ยซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ถึง1ใน5รายในปีแรกเลย
ครับผม โอ้โหอือหือ
และในรายซึ่งรอดมาเนี่ยก็อาจจะมีภาวะทุพพลภาพช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จะเดินเหินต้องใช้
ก็คือมีผลต่อ
มันหัก
walker
คุณภาพชีวิตไปเลยอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ากระดูกสันหลังหักยุบปั๊บหลังโค้งค่อม
ครับ
อืม
หายใจไม่ค่อยสะดวกและเวลาเป็นหวัดทีก็จะเป็นปอดอักเสบเลย
ค่ะ
อ๋อ
ท้องแคบลงก็ท้องผูกกินอาหารก็อืดเร็ว
อืม
เราหลังค่อมการทรงตัวไม่ดีก็จะล้มง่าย
โอ้มันโยงหมดเนอะ
และจะเห็นว่ามันมีผลตามมาเยอะพอสมควรครับ
มันตามกันมาเลยอะ แล้วที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นภัยเงียบแสดงว่าเราจะไม่รู้ตัวเองเลยคะว่ามีอาการอย่างที่คนเขาบอกปวดหลังปวดกระดูกอะไรพวกนี้เกี่ยวไหมคะคุณหมอ
อือหือ
สมัยโบราณเนี่ยที่ไม่มีเครื่องมือเนี่ยคนเราทราบว่าเป็นโรคกระดูกพรุนเมื่อกระดูกหักมาแล้ว
อ๋อ
แล้วเราเอ็กซเรย์เจอว่ามันพรุน
ค่ะ
นะครับฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราบ่นว่าปวดหลังปวดเอวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อและเอ็นและ
ครับ
อืม
ข้อ ถ้ากระดูกเนี่ยมีการปวดเมื่อไหร่แสดงว่ามันหักละ
อืม
นะครับ
แล้วเขาจะตรวจสอบได้ไงครับตะกี้มี
อืม
SMS เข้ามาบอกว่าเขาอยากรู้จังเลยว่าแล้วนี้เขาจะตรวจสอบตัวเองไหมว่าแบบเขาพรุนหรือเปล่าหรือเขา
เออแล้วพรุนไหมแค่ไหน
จริงๆมันเรามีเครื่องมือตรวจวัดความหนาแน่นกระดูก
ปกติ ครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนเครื่องมือนี้ก็มีราคาแพงและการตรวจก็มีค่าใช้จ่ายสูง
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเราไม่ได้ตรวจเป็นประจำทุกคนนะฮะ เราดูเฉพาะรายซึ่งมีความเสี่ยงเช่นอายุเกิน65
อ๋อ
ปีขึ้นไป
อืม
รายซึ่งหมดประจำเดือนเร็วเกินไปหรือไปกินยาที่ไปทำให้กระดูกพรุนหรือมีโรคประจำตัวที่ทำให้กระดูกกร่อนเร็วอย่างเงี้ยเราถึงจะตรวจนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมนะครับ
อืมค่ะแต่ทีนี้มันไม่ได้คือถ้าเราทานแคลเซียมในฐานะที่หลายๆคนดูอยู่ถ้าเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นวัยทำงานยังสามารถสะสมต้นทุนอยู่แต่สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะบอกโอ้โหฉันก็วัยทองแล้วนะอย่างนี้เขาต้องปฏิบัติตัวยังไงดีคะคุณหมอ
คือถ้าหนุ่มสาวเนี่ยเราแนะนำให้มีพฤติกรรมสุขภาพที่ดี นะครับสะสมไว้ให้สูงก่อนดีกว่าแต่ถ้าพออายุมากแล้วเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่ทำให้กระดูกกร่อนเนี่ยต้องเลิกเช่นสูบบุหรี่ดื่มสุราไม่ออกกำลังกายต้องกลับมาออกละไม่โดนแดดต้องโดนละก็ต้อง
อืม ครับ
อืม
ปรับเปลี่ยนคือมันก็ยังดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรอย่างน้อยมันชะลอไม่ให้เลวร้ายไปกว่านี้
เหมือนเงินเก็บถ้าเรายิ่งเก็บไว้เยอะก็จะ
ใช่ครับ
อืม
ดีแต่ถ้าสมมติว่าพอยิ่งสูงอายุเงินเก็บไม่ค่อยมีคราวนี้ทำอะไรไงยืมคนอื่นไม่ได้ด้วยกระดูกแบบนี้นะครับผมนะครับก็คือฝากไว้ในเรื่องของการดูแลตัวเองแบบโดยรวมเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ที่สำคัญการออกกำลังกายนี่คุณหมอมีมาเชิญชวนไปรณรงค์ออกกำลังกายวันเสาร์นี้ด้วย
<laughs> อันนี้ยืมไม่ให้ยืม อืม ค่ะ
ครับเรามีทางมูลนิธิโรคกระดูกพรุนแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามีโครงการเดินรณรงค์ รวมพลังคนไทยขจัดภัยโรคกระดูกพรุน
ค่ะ
นะครับในวันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยใน ที่จัดงานเนี่ยก็จะมีการเดินรณรงค์มีการเสวนาเรื่องของโรคกระดูกพรุน
ครับ
นะครับมีกิจกรรมออกกำลังกายสอนทำอาหารสุขภาพแล้วก็มีบูธขายผลิตภัณฑ์แล้วก็เสื้อยืดโครงการเพื่อมอบรายได้ทั้งหมดเนี่ยให้กับมูลนิธิโรคกระดูกพรุนแห่งประเทศไทยโดยไม่
อืม ค่ะ
หักค่าใช้จ่าย
อืมค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ถ้าสนใจไปร่วมได้ที่กี่โมงนะคะคุณหมอ
ครับเรานัดกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ที่ประตู 4 ตี
ครับผม
5 ประตู 4 ตี
ค่ะ
5 นะครับ
ครับผมนะครับก็จะได้มีการเริ่มเดินกันไปนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมเอ่ย
อาค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับแต่
อาครับผม
อืม
ไปทำบุญร่วมกันได้ครับ
โอเคครับผมนะครับก็เรียนเชิญชวนอาจจะเป็นจุดในการเริ่มกระตุ้นครับว่าถ้าคุณออกกำลังกายสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นบางคนบอกว่าไม่ค่อยตื่นเช้าก็ตื่นเช้าไปคือโดยส่วนมากตื่นเช้าจันทร์ถึงศุกร์เต็มที่แล้ววันเสาร์ไม่ค่อยอยากตื่นเช้าลองดูครับเพราะอากาศสดชื่นยามเช้าเนี่ยมันจะทำให้เป็นแรงกระตุ้นว่าเอ้ยเราอยากตื่นมาสูดอากาศบริสุทธิ์
อาได้บุญด้วย ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อืมอาจจะติดใจ <chuckles>
สุขภาพจะได้แข็งแรงโรคกระดูกพรุนป้องกันได้
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับย้ำไว้เลยครับว่ารักษาไม่ได้แต่ป้องกันไว้ได้นะครับขอบพระคุณมากครับคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดี
หมอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะอย่าลืมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะที่เสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ